สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะซีมั่นใจว่าในปี สองพันสิบหก เนี้ยซีคงต้องพูดถึงเรื่องของ สี่จี กันแทบตลอดทั้งปีว่าจะทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้นได้ยังไงค่ะ ในวันนี้ขอเริ่มต้นปีด้วยเรื่องของความบันเทิงต่างๆ อย่างการฟังเพลงชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ
การเสพความบันเทิงก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เราจะไม่เก็บเพลงในมือถือเพราะฟังผ่านอินเทอร์เน็ต สี่จี หรือ Wi-Fi แบบที่เขาเรียกว่าฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งอะสบายอยู่แล้ว มาวันนี้ยอดดาวน์โหลดหรือซื้อแผ่นมาเก็บ โอ้ยเริ่มน้อยลงค่ะ คนหันมาฟังผ่านออนไลน์กันซะหมด เพลงเก่าก็กลับมาถูกนึกถึงถูกเปิดฟังใหม่ เพราะว่าสะดวกกว่าและก็มีให้เลือกฟังเพลงฟรี ทั้งผ่านแอปพลิเคชันและก็เว็บไซต์ด้วย วันนี้ซีขอแนะนำหนึ่งในแอปที่มาแรงติดอันดับต้นๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือแอป JOOX คนไทยถูกใจค่ะ เพราะเพลงเก่าเพลงใหม่มีเยอะ และเพลงสากลที่กำลังติดอันดับอยู่ก็มีมาอัปเดต ใครที่เชย ไม่อัปเดตเพลงใหม่กับเขาเลย ก็มีชาร์ตเพลงยอดนิยม มีสถานีวิทยุแบ่งตามแนวเพลงด้วย ชอบเพลงไหน save เก็บไว้ในแอปพลิเคชันได้ด้วย เอาไว้ฟังเวลาที่ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตฟรี ไม่มีค่าบริการค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหูทองขึ้นมาหน่อย สามารถอัปเกรดให้ไปใช้บริการ JOOX แบบ วี ไอ พี ชัดเหมือนฟังจากแผ่น ซี ดี เลยค่ะ ฟังได้ทุกเพลง แล้วก็ไม่มีโฆษณาคั่นด้วยนะ หรือถ้าคุณจะฟังผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ผ่านทาง Sanook Music ไฮไลท์ของแอปพลิเคชันนี้ที่ซีชอบก็คือ หนึ่ง สามารถสแกนเพลงทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเราได้ ซึ่ง iPhone ปกติจะค่อนข้างยุ่งยากค่ะ ฟีเจอร์นี้เด็ดและก็สะดวก หากมีเพลงที่ดาวน์โหลดไว้อยู่ในเครื่องอยู่แล้วก็เปิดฟังได้ในแอปเดียวเลย สอง ฟังก์ชันเนื้อเพลง ค่อยๆ ขยับขึ้นเหมือนคาราโอเกะอะเหมาะกับคนที่อยากฝึกร้องเพลงนั้นๆ สาม ใช้งานไม่ยุ่งยาก คนไม่ค่อยรู้จักเพลงก็โหลดแอปมาเสร็จแล้วก็กดฟังเพลงตามสไตล์เราได้เลย คือมันจะไม่งงอะค่ะ เขาจัดอัลบั้มเอาไว้หมดแล้ว ทั้งตามอารมณ์เพลงหรือศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศ ทั้งหมดนี้ก็เอาไว้ตอบโจทย์คนชอบฟังเพลงในรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะคะ ลองไปทดสอบแอปพลิเคชันนี้ด้วยตัวคุณเองนะคะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ
ไอ ซี ที จับมือ อี จี เอ ระดมความเห็นแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลก่อนนำไปปฏิบัติจริง WhatsApp เลิกเก็บเงินค่าบริการ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อปี คาดว่าจะหารายได้จากช่องทางอื่น AnTuTu เปรียบเทียบคะแนนทดสอบประสิทธิภาพสมาร์ทโฟนปี สองพันสิบห้า iPhone หก เอส หก เอส Plus แรงที่สุด ห้างค้าปลีกใช้ Kinect ให้ลูกค้าเลือกซื้อของผ่านจอได้เหมือนมีพลังเจได
แล้วเรามาติดตามเรื่องของ สี่จี กันตลอดปี สองพันสิบหก นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ